หวานกันเป็นคู่ๆ สำหรับสองคู่รักแห่งบ้านพรประภา อย่างคู่ของซุปตาสาวอั้ม พัชราภา และไฮโซพก ประธานวงศ์ พร้อมกับคู่ของน้องชาย ไฮโซณัย ประณัย ที่มีนางเอกสาวแต้ว ณฐพร ซึ่งทั้งสองสาวมาร่วมแสดงความยินดี กับการเปิดบาร์ใหม่มุมมองสูง เห็นวิวสวยของกรุงเทพ ธุรกิจของครอบครัวพรประภา แต่งานนี้ก็ไม่รู้ว่าคู่ไหนจะหวานกว่ากัน เพราะถึงแต่ละคนจะไม่ได้ลงรูปคู่ หรือรูปกรุ๊ปช็อตแต่อย่างใด แต่ก็มีสตอรี่ของคนที่ไปร่วมงานที่หลุดออกมาให้เห็นกันบ้าง ทั้งภาพของแต้วที่เดินเคียงข้างไฮโซณัย เดินต้อนรับแขกที่มาร่วมปาร์ตี้ หรือจะเป็นภาพน่ารักน่ารักที่อั้มถ่ายลงสตอรี่ไอจีที่ไฮโซโพกยื่นมือออกมาชวนอั้มออกไปเต้น มีแซวกันด้วยก็น่ารักมุ้งมิ้ง ไม่แพ้อีกคู่เลยจ้า งานนี้อั้มและแต้วสวยทั้งคู่ อั้มมาในชุดเดรสสีดำเซ็กซี่เบาๆ ส่วนแต้วมาในชุดเดรสแขนยาวสีขาวสวย แต่คาดว่าคนที่น่าจะชื่นใจที่สุดคงหนีไม่พ้นคุณพ่อคุณแม่ของสองหนุ่ม ที่มีว่าที่สะใภ้ทั้งใหญ่ทั้งเล็กระดับนางเอกแถวหน้าของประเทศ แถมยังซัพพอร์ตงานของหวานใจกันได้ดีเยี่ยมขนาดนี้